สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องน้อยๆสวนน้อยร้อยอย่าง วันนี้นะครับผมจะมาบอกข่าวดีทุกคนนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ผมซื้อกวักมรกตด่างนะครับ มาเลี้ยง สองกระถางนะครับทุกคน แต่ตอนนี้นะครับกระถางหนึ่งก็เขา งอกออกมาเป็นเผือกอะครับทุกคน งอกมาเป็นเผือกแล้วเขาก็ตายนะครับ ทุกคนก็เหลือกระถางนี้กระถางเดียวนะครับ ที่เป็นด่างฮาร์ฟนะครับ ก็จะมีใบหนึ่งที่เป็นด่างฮาร์ฟเนี่ยครับใบช้ำๆเนี่ยครับ เขาด่างฮาร์ฟนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เอาเขาตั้งไว้ ข้างนอกปกตินะครับ ก็คือเลี้ยงกับ ต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ แบบเดียวกันนะครับ ก็รดน้ำเขาปกตินะครับ แล้วก็รับแสงปกตินะครับ เขาก็ไม่ยอมแตกหน่อใหม่สักทีนะครับ แตกหลอดใหม่สักทีนะครับ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ แล้วก็พอดีกับช่วงนี้อากาศก็ร้อนมากๆนะครับ อากาศร้อนมากๆ ผมก็เลยลองเอาเขาอะครับ มาไว้ในห้องน้ำดูครับทุกคน ผลปรากฏว่านะครับ เนี่ยครับ เขาแตกหน่อใหม่ออกมาแล้วนะครับ หลอดใหม่ออกมานะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้เขาไม่เป็นแบบนี้เลยนะครับ คือตั้งไว้ยังไงก็เป็นเหมือนเดิม สองใบเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ ทำยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็แล้วนะครับ แต่ก็อีกกระถางหนึ่งนะครับ เขาก็งอกออกมาก็จริงนะครับ แต่ก็คือเป็นเผือกนะครับ พอเผือกแล้วก็ตายไปเลยนะครับ ใบที่เขาด่างฮาร์ฟนะครับ ทุกคน เขาเพิ่งจะเริ่มช้ำนะครับ ตอนที่เขาแตกหลอดใหม่ออกมานะครับ ก่อนหน้านี้เขาไม่เป็นแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็จะสวยนะครับ นี่ครับทุกคน ก็มาบอกข่าวดีนะครับ อาจจะเป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ เผื่อเผื่อใครจะอยากทำตามนะครับ เผื่อใครจะลองทำดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่า เหมือนผมจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นที่ผมไปเก็บมานะครับ จากป่าที่เขาเอาไปทิ้งนะครับ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับทุกคน ผมก็ตั้งไว้ในห้องน้ำแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมก็พาชมพาทำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เผื่อใครอยากทำตามบ้างนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ